เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบพ้อกันอีกคือเก่ากับเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ นำพี่นำน้องมาย้อนฮอยอดีตเหตุการณ์อีกเรื่องหนึ่ง ในท้องที่ของจังหวัดมุกดาหาร ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น ผ่านมาแล้วในอดีต เป็นเรื่องเล่าที่บ่น่าเป็นไปได้ครับ เรื่องเล่าสิเป็นจังใด มาไปฟังไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ราวช่วงปีพุทธศักราช 2430 ขุนอินได้นำข้าทาสบริวารราว30ชีวิต จากพุลครับทางอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ได้มาตั้งหมู่บ้านอยู่ริมแม่น้ำโขง จากนั้นก็ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านสองคอน ในขณะที่บริเวณหม่องนี้ ในตอนนั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครพนมอยู่ครับ หลังจากที่ได้ตั้งบ้านสองคอนขึ้นได้บ่โดนชาวบ้านที่ได้ย้ายมาอยู่ใหม่นี่ก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นก็ยังบ่ทันได้มีหมดมีหมอ เอิ่นว่าความเจริญด้าน สาธารณสุขหรือว่าวิทยาการต่างๆก็ยังบ่ทันได้ทันสมัยหรือว่าบ่เจริญ ชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเป็นอำนาจของเจ้าที่เจ้าฐานหรือว่าภูตผีปีศาจจึงได้พากันกราบไหว้เซ่นสรวงด้วยความเกรงกลัวย้าน แม้ว่าชาวบ้านสิได้มีการตั้งเครื่องเซ่นกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อของเจ้าของ แต่ว่าอาการป่วยอาการไข้ของชาวบ้านก็บ่ได้ลดลงหรือว่าดีขึ้นแต่อย่างใด ในขณะที่ชาวบ้านกำลังสิถอดใจแล้วก็ตั้งใจว่าสิพากันย้ายหมู่บ้านหนี ก็ได้ยินคำล่ำลือจากพ่อค้าพ่อขายที่เพิ่นได้สัญจรไปมา อยู่ในระแวกหมู่บ้านว่าได้มีบาทหลวงฝรั่งที่มีความสามารถปราบผีได้ ชาวบ้านจึงคิดว่าจำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพานักบวชจากต่างถิ่นให้เขามากำราบปราบผีเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเป็นการรักษาชีวิตของชาวบ้านเอาไว้ พ่อคิดได้จังสั่นก็ได้พากันไปเชิญบาทหลวงมายังหมู่บ้าน หลังจากที่บาทหลวงได้รับคำเชิญจากชาวบ้าน บาทหลวงผู้นี้มีชื่อว่าคุณพ่อซาเวียกาโก เป็นบาทหลวงอยู่ที่วัดหนองแสงจังหวัดนครพนม เพิ่นก็ได้เดินทางเข้ามายังหมู่บ้านเพื่อรักษาไข้รักษาอาการเจ็บป่วยให้คนในหมู่บ้านสองคอน และก็ยังได้เผยแผ่ศาสนาไปพร้อมๆกัน ในขณะที่ชาวบ้านได้รับการช่วยเหลือจากบาทหลวง อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ทุเลาเบาบางลง และก็ได้หายจากไข้อีหลี จนเหตุให้พากันนี่เกิดความศรัทธาแล้วพากันสมัครใจเข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งนี้ ชาวบ้านสองคอนในยุคนั้นนอกจากในหมู่บ้านสิมีกลุ่มของคนไข้แล้วก็ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถือกล่าวหาว่าเป็นปอบอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนำ ซึ่งคุณพ่อกาโกบาทหลวงซาเวียเพิ่นก็ได้ซอยเหลือและก็ดูแลกลุ่มคนที่ถือกล่าวหาว่าเป็นปอบนั่นนำโดยบ่รังเกียจหรือมีการแบ่งแยกตลอดทั้งยังมีการไถ่เอาทาสหลายคนออกมาจากความเป็นไผ่ของเจ้าขุนมุนนายในระแวกนั้น ดังนั้นคนที่ได้รับความเมตตาจากคุณพ่อซาเวียกาโกนี่ก็จังได้หันมานับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกตามกันเป็นอันมากในฐานะเป็นผู้มีพระคุณ ในช่วงปีพ.ศ. 2483 ในขณะที่ไทยกำลังมีกรณีพิพาทกับอินโดจีนฝรั่งเศสเรื่องดินแดน บ้านสองคอนซึ่งขณะนั้นมีคริสตชนโรมันคาทอลิกราว800คนก็ถูกใส่เป็นฐานที่ตั้งฐานที่มั่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังชายแดนไทยลาว เมื่อตำรวจได้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านก็ถือขอร้องให้ร่วมกันต่อสู้หรือว่าต่อต้านฝรั่งเศส และก็ยังถือขอให้ออกจากการนับถือศาสนาคริสต์ เหตุที่ต้องการให้ออกจากศาสนาคริสต์ก็เพราะว่าในตอนนั้น มีความเชื่อว่าศาสนาคริสต์เป็นศาสนาของฝรั่งเศส ไผที่นับถือคริสต์ก็คือคนที่ฝักใฝ่ในฝรั่งเศส ถือว่าเป็นคนทรยศชาติ ด้วยความเชื่อความเข้าใจดังกล่าวก็เฮ็ดให้คุณพ่อเปาโลฟีเกบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระแม่ไทยธาตุแห่งบ้านสองคอนในขณะนั้นถูกเชิญให้ออกนอกประเทศ ด้วยเพราะว่าฝรั่งเศสบ้านเกิดของบาทหลวงเป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลไทย บาทหลวงฝรั่งเศสจังได้ถูกมองว่าเป็นศัตรูไปนำกัน หลังจากที่หลวงพ่อฟีเกต้องออกจากบ้านสองคอนไป ครูศรีฟ้องอ่อนพิทักษ์ซึ่งเป็นครูประชาบาลของโรงเรียนประจำหมู่บ้าน หนึ่งในคนที่ชาวบ้านเคารพนับถือในฐานะครูคำสอนหรือว่าผู้เผยแผ่คำสอนของพระเยซู จังกลายมาเป็นแกนนำคนสำคัญที่นำพาให้ชาวบ้านปกป้องความเชื่อของตนเองไว้ ฝ่ายเจ้าหน้าที่นอกจากสิพยายามกดดันให้ชาวบ้านเปลี่ยนศาสนาแล้ว ตำรวจที่เขามาตั้งฐานอยู่ที่บ้านสองคอน ก็ยังมีการประพฤติการกระทำสร้างกรรมหลายๆอย่างที่บ่เหมาะสมรวมไปถึงมีการข่มขืนหอดหญิงสาวในหมู่บ้าน ครูสีฟ้องในฐานะผู้นำชาวบ้านจังอดล้นทนบ่ไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น จนได้เขียนจดหมายร้องเรียนส่งไปยังทางนายอำเภอเพื่อให้ดำเนินการแก้ไขในเรื่องนี้ แต่ว่ากันว่าจดหมายที่ครูสีฟ้องส่งไปนั้นบ่ได้ไปถึงมือนายอำเภอ แต่ว่าไปตกอยู่ในมือของจ่าสิบตำรวจลือเมืองโคตรซึ่งเป็นหัวหน้าตำรวจประจำบ้านสองคอน แล้วก็แทนที่สิบตำรวจลือสิส่งจดหมายต่อให้ท่านนายอำเภอจ่าลือกลับได้เขียนจดหมายตอบกับครูสีฟ้องเอง โดยแจ้งให้ครูสีฟ้องนี่เดินทางมาพบมาพ้อกับนายอำเภอในวันที่16ธันวาคม ปีพุทธศักราช2483แต่ในระหว่างทางจาลือและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายหนึ่งได้ใส่อาวุธปืนยิงครูสีฟ้องจนเสียชีวิต จากนั้นในวันที่25ธันวาคมปีพุทธศักราช2483จาลือก็ได้เอิ้นประชุมชาวบ้านสองคอนแล้วก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านละทิ้งศาสนาคริสต์พร้อมกับบอกว่าพวกที่อยากเป็นคริสตังให้ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้พวกเฮาสิจัดการ ชาวบ้านบางส่วนรับปากว่าสิเลิกนับถือศาสนาคริสต์เพื่อรักษาชีวิตของตนเองเอาไว้ ขณะที่บางส่วนกะทำในสิ่งตรงกันข้าม คือบ่ยอมทิ้งความเชื่อนี่เด็ดขาด นั่นก็คือคำตอบของแมซี่แอกเนตพิล่าทิพสุขและก็แมซี่ลูซีอาคำบางสีคำฟ้อง นางสาวพุทธาว่องไว นางสาวบุตรศรีว่องไว นางสาวคำไพ่ว่องไว และก็เด็กหญิงพรว่องไว เมื่อได้รับคำตอบเป็นจังสั่นในมื้อรุ่งขึ้นคนทั้งหกก็จังถูกสังหารที่สุสานของหมู่บ้านด้วยกระสุนของตำรวจ 7 ศพที่ตายด้วยกระสุนของตำรวจที่บ้านสองคอน จังถือเป็นมรณสักขีตามความเชื่อของศาสนาคริสต์คือคนที่ยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาความเชื่อทางศาสนาเอาไว้ ต่อมาในมื้อวันที่ 22 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2532 สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่ 2 จังได้ประกาศให้ทั้ง 7 คริสตังที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น เป็นบุญญาราศีหรือเป็นคนที่ได้ขึ้นสวรรค์ สามารถขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าแทนมนุษย์บนโลก ครับพี่น้องอันนี้ก็ถือเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในภาคอีสานเฮา จากอดีตที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสาระดีๆที่ทางเว็บไซต์อีสานเด้อเพิ่นได้นำเสนอและก็เผยแพร่ไว้ ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง และก็สิอำลาพาจากไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ